สวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ 3 กรกฎาคม 2566 ครับ ทุกท่านครับ คลิปนี้ก็จะขอมาแจ้งสั้นๆนะครับ เนื่องจากว่าข่าวสารเกี่ยวกับเงินสวัสดิการต่างๆนะครับ ผมได้แจ้งไว้เมื่อคลิปที่แล้วแล้วนะครับ จะขอสรุปอีกครั้งนึงนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เมื่อวันที่ 1 ที่ผ่านมาก็มีวงเงินเข้าตามปกตินะครับ 300 บาทสำหรับซื้อของ 80 บาทต่อ 3 เดือนสำหรับซื้อแก๊สหุงต้มเฉพาะร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับ แล้วก็ เงินค่าเดินทาง 750 บาทนะครับ ขึ้นรถทัวร์บขส999 นะครับ ขึ้นรถไฟแล้วก็รถเมล์รถไฟฟ้าในกรุงเทพปริมณฑลเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่คือสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ อีกวันหนึ่งก็คือวันที่ 20 เลยครับสำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะมีเงิน 200 บาทนะครับเข้ามาในบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชน หรือเข้าบัญชีธนาคารที่ท่านได้รับเบี้ยความพิการนะครับ หรือท่านใดยังไม่มีบัญชีธนาคารเลยนะครับ สามารถติดต่อนะครับอบต.เทศบาลนะครับ เพื่อประสานงานให้เจ้าหน้าที่นะครับไปเปิดบัญชีให้ถึงที่บ้านนะครับ นี่คือ2วันนะครับที่จะมีเงินเข้านะครับคือวันที่ 1 กับวันที่ 20 เท่านั้นสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนสิทธิ์ช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ท่านใดยังไม่ได้ลงทะเบียนจนถึงตอนนี้ยังสามารถลงทะเบียนได้กับการไฟฟ้าการประปานะครับ ไปติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับ ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดือนไหนค่าน้ำค่าไฟไม่เกิน 315 บาทนะครับ ค่าไฟจะได้ใช้ไฟฟรีนะครับ ส่วนค่าน้ำจะได้รับส่วนลด 100 บาท ทีนี้ถ้าหากว่า บางท่านนะครับไม่ได้รับเงินรายการใดนะครับ มีข้อสงสัยสามารถสอบถามไปได้ที่เบอร์ 021092345 นะครับ 021092345 นะครับสำหรับวันจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยความพิการเงินเด็กแรกเกิดก็คือวันที่ 10 กรกฎาคมครับไม่ว่าจะเป็นเงินสูงอายุนะครับ600 บาทถึง 1,000 บาทอัตราเดิมนะครับแล้วก็เบี้ยความพิการนะครับ800 บาทนะครับแล้วก็เงินเด็กแรกเกิด 600 บาทนะครับทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับเป็นอัตราเดิมทั้งหมดในเดือนกรกฎาคมนะครับฉะนั้นคลิปนี้จะขอมาย้ำนะครับให้เกิดความมั่นใจว่าในเดือนกรกฎาคมไม่มีการจ่ายเงินอัตราใหม่อะไรเพิ่มเติมแต่อย่างใดฉะนั้นขอให้ทุกท่านอย่าหลงเชื่อคลิปที่พาดหัวข่าวว่าจะมีการแจกเงินอะไรเพิ่มเติมนะครับขอย้ำและก็ยืนยันว่าในเดือนนี้ไม่มีเงินอะไรเพิ่มเติมครับก็คือได้เท่าเดิมเหมือนเดือนที่แล้วทุกรายการนั่นเองนะครับและวิธีการที่เราจะช่วยกันนะครับไม่ให้คลิปข่าวปลอมข่าวหลอกแพร่กระจายนะครับขอแค่เราไม่ต้องกดเข้าไปดูครับคนทำคลิปก็จะไม่ได้เงินแล้วก็จะเลิกทำคลิปไปนะครับฉะนั้นถ้าหากว่าท่านนะครับเห็นคลิปอะไรพาดหัวข่าวว่าจะมีเงินใหม่นะครับรบกวนนะครับอย่ากดเข้าไปดูครับเพราะว่าระบบนะครับจะนำคลิปที่มีคนเข้าไปดูเยอะๆไปแพร่กระจายต่อโดยอัตโนมัตินะครับจะทำให้ข่าวปลอมยิ่งแพร่กระจายนั่นเองนะครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ